เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมจะมา DIY ด้ามจับประตู มาทำเป็นตะขอ เก็บไว้แขวนใช้งาน เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาตัดกึ่งกลางของด้ามจับประตูเรา ตอนตัดระวังความคมของใบเลื่อยด้วยนะครับ พอเราเลื่อยขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็เอามาใส่ที่ไม้เราเรา เราก็เอามาใส่ที่ไม้เราลงไปแบบนี้ เราก็มาเลื่อยอีกอันนึงให้ได้เหมือนกันแบบนี้ พอเราเลื่อยขาดได้แบบนี้แล้ว เราก็เอามาใส่แบบนี้ แล้วก็เอาสกรูมายึดเลยเราก็ยึดทั้งหมด สี่อัน พอเราติดตั้งไขแน่นได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็นำไปติดตั้งใช้งานได้เลยครับ เราทำเสร็จแล้วเราก็ได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็นำมาติดตั้งใช้งานได้เลยครับพอเรายึดแน่นได้แบบนี้ ทีนี้เราก็เอาของมาแขวนใช้งานได้เลยครับ ถุงยา แมส กุญแจรถ หมวก ที่แขวนผมก็ติดตั้งใช้งานเสร็จแล้วครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ